เบสตงตง เคลื่อนไหวแล้วบอกสถานะล่าสุดหลังถูกโยงข่าวเม้าท์ คู่รักคลั่งรักตลอดปี อย่างพระเอกหน้าหวานตงตงเดอะสตาร์และนางเอกสุดฮอตเบสรักวนีคำสิงห์ที่เจอประเด็นถูกโยงข่าวเม้าท์ที่ว่า เอ๊ะ คู่รักหวานเวอร์เขาไม่หวานหวีดกันแล้วเหรอ ไม่กดไลค์ถี่ยิบแล้วเหรอแฮชแท็กบางอันหายไปแล้วนะ จนกระทั่งวันนี้ทั้งคู่พร้อมครอบครัวคำสิงห์ไปเชียร์บอลในศึก The Match Bangkok Century Cup พร้อมหน้าพร้อมตากัน ซึ่งพ่อบาสเป็นคนลงคลิปใน TikTok ขณะกำลังเดินทางไปสนามบอลกัน ก็ทำให้หลายคนมั่นใจว่าข่าวลือที่ถูกโยงไม่ใช่คู่นี้จ้า ล่าสุดเบสเคลื่อนไหวเองโดยการโพสต์ภาพขณะที่อยู่สนามบอล เป็นภาพทั้งภาพเดี่ยว ภาพครอบครัว ที่เด็ดคือภาพคู่ตงตง ทั้งคู่ยิ้มร่าเริงปกติ ในขณะที่ตงตงได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมเช่นกัน แคปชั่นระบุว่าเป็นแฟนแมนยูก็ไม่ดี เท่ามียูเป็นแฟน มาทั้งภาพคู่และแคปชั่นยืนยันสถานะแบบนี้ หยอดหวานเหมือนเดิม แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่ไม่ได้คู่ที่ถูกโยงหมดโปรจ้า บอกเลยว่าน่ารักมากๆสำหรับคู่นี้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ